เรื่องรัก ๆ ใคร่ ๆ
เมื่อเรารักใครสักคน เราจะมองเห็นแต่อิฐก้อนสวยๆในกำแพงคู่ชีวิตของเรา เพราะเราอยากเห็นแค่นั้น เราจึงเห็นแค่นั้น เราไม่ยอมรับความจริง ต่อมาเมื่อเราไปหาทนายความเพื่อดำเนินเรื่องหย่าร้าง เราก็จะเห็นแต่อิฐก้อนน่าเกลียดน่าเกลียดในกำแพงคู่ชีวิตของเรา เรามืดบอดต่อความดีใดๆทั้งสิ้น เราไม่ต้องการที่จะเห็นมัน เราจึงไม่เห็นมัน เป็นการไม่ยอมรับความจริงอีกครั้ง ทำไมความรู้สึกรักๆใคร่ๆมักจะเกิดขึ้นในไนท์คลับที่มืดสลัว หรือระหว่างอาหารค่ำที่ได้นั่งอิงแอบกันกลางแสงเทียน หรือในค่ำคืนกลางแสงจันทร์ นั่นเป็นเพราะว่า ในสถานการณ์และบรรยากาศเช่นนั้น เราจะมองไม่เห็นสิวบนใบหน้าของเธอ หรือเห็นฟันปลอมของเขาคนนั้น ท่ามกลางความสลัวของแสงเทียน จินตนาการของเราจะไร้ขอบเขต จนฝันเห็นว่า หญิงที่นั่งตรงข้ามนั้น งามราวกับนางแบบแนวหน้า หรือหนุ่มคนนี้รูปงามราวกับดาราภาพยนตร์ คนเรารักที่จะเพ้อฝัน และเราก็มักจะเพ้อฝันถึงความรัก อย่างน้อย เราก็ควรรู้ตัวนะว่า เรากำลังทำอะไรอยู่ พระไม่ใช่ผู้ที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องรักๆใคร่ๆกลางแสงเทียน แต่เป็นผู้ที่จะส่องแสงสว่างแห่งความจริงให้ปรากฏ ถ้าโยมต้องการที่จะฝัน โยมก็ยังไม่ต้องเข้าวัดหรอก ในปีแรกที่อาตมาบวชเป็นพระที่ภาคอีสานของไทย อาตมากำลังนั่งอยู่ในตอนหลังของรถคันหนึ่ง กับพระฝรั่งอีกสององค์ หลวงพ่อชา ท่านอาจารย์ของอาตมา นั่งที่เบาะหน้า จู่ๆหลวงพ่อก็หันหน้ามาข้างหลัง และจ้องดูพระหนุ่มชาวอเมริกันซึ่งเพิ่งบวชใหม่ๆ ที่นั่งอยู่ข้างอาตมา แล้วท่านก็พูดอะไรบางอย่างเป็นภาษาไทย พระฝรั่งองค์ที่สามนั่งอยู่ในรถ พูดภาษาไทยได้คล่อง ท่านจึงแปลให้เราฟัง หลวงพ่อบอกว่า คุณกำลังคิดถึงแฟนของคุณที่อยู่ที่ แอล เอ นู่น พระบวชใหม่ชาวอเมริกัน ถึงกับอ้าปากค้างด้วยความงงงัน หลวงพ่อรู้วาระจิตของท่าน รู้ว่าท่านกำลังคิดอะไรอยู่ แถมยังแม่นยำเสียด้วย หลวงพ่อยิ้มและพูดต่อว่า ไม่ต้องห่วง เรื่องนี้จัดการได้ ให้เขียนจดหมายไปหาเธอ ขอให้เธอส่งของส่วนตัวบางอย่างมาให้คุณ เอาสิ่งที่ใกล้ชิดกับตัวเธอมากที่สุด ที่คุณจะสามารถเอาออกมาชื่นชมได้เมื่อคุณคิดถึงเธอ เพื่อจะเตือนคุณให้ระลึกถึงเธอ โอ้ พระเราทำได้หรือครับ หลวงพ่อตอบว่า ทำได้ เห็นทีพระท่านก็เข้าอกเข้าใจเรื่องรักๆใคร่ๆกระมัง สิ่งที่หลวงพ่อบอกกล่าวต่อไปนั้น ต้องใช้เวลาอยู่หลายนาทีกว่าจะแปลออกมาได้ ล่ามของเราถึงกับต้องกลั้นหัวเราะให้อยู่ และรวบรวมสมาธิเสียก่อน หลวงพ่อบอกว่า ท่านพยายามที่จะเอ่ยคำออกมา ปาดน้ำตาที่เล็ดจากการหัวเราะทิ้ง หลวงพ่อบอกว่า คุณควรจะขอให้เธอส่งขี้ใส่ขวดมาให้ และเมื่อไรที่คุณคิดถึงเธอ คุณจะได้หยิบขวดขี้ของเธอออกมาสูดดม นี่ไงล่ะ ของเฉพาะตัวของเธอ เมื่อเราเปล่งวาจาว่า เรารักคู่ชีวิตของเรา เราไม่ได้หมายความว่าเรารักทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเขาหรอกหรือ คำแนะนำอย่างเดียวกันนี้ สามารถใช้ได้กับแม่ชีที่กำลังถวิลหาแฟนหนุ่มของเธอ อย่างที่อาตมาบอกแล้ว ถ้าโยมยังพอใจจะเพ้อฝันถึงเรื่องรักๆใคร่ๆ โยมก็อยู่ห่างๆวัดของเราไปก่อนเถอะ